สวัสดีค่ะ ชื่ออวยพร งอยแพงค่ะ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านนางอยค่ะ เป็นน้ำผลหม่อนพร้อมดื่มค่ะ ตามแม่อวยพรค่ะ เริ่มแรกนี้เรามีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก่อนนะคะ และทีนี้ก็มีการพัฒนาเรื่อง พัฒนาของหม่อน ซึ่งมีหม่อน กินผล ซึ่งใบมันก็สามารถเลี้ยงหม่อนได้ แล้วก็ลูก มันมีปัญหาก็คือมันมีมากเกินไป ซึ่ง มันมีปัญหาเก็บไว้นานไม่ได้ แล้วก็เริ่มมีการพัฒนาเอาผลหม่อนมาแปรรูปเป็นน้ำหม่อนพร้อมดื่มค่ะ กระแสตอบรับเท่าที่ลูกค้านำไปชิม เขา เขาเขาบอกว่ากินแล้วมันมันบำรุง สายตาแล้วก็รักษาเรื่องการตับด้วย แล้วก็เรื่องความดัน หม่อนนี่มันจะเป็นยาระบายตัวหนึ่ง แล้วเวลาคนที่มีปัญหาเรื่องท้องอืดมันก็จะช่วยขับถ่ายเรื่อง ระบายได้ เรามีวางจำหน่ายที่ศูนย์โอท็อปที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็ออก ตามงานที่หน่วยราชการ มีการออกบูธ แล้วก็แถวเมืองทองเราก็ไปด้วยค่ะ ก็จะมีการพัฒนาเรื่อง การ บรรจุหีบห่อ ซึ่งณปัจจุบันเรายังไม่ได้มีการพัฒนาที่ดี เวลาเราเราขนส่งเราจะมีปัญหาเรื่องการขนส่งลำบาก เราก็เริ่ม จะพัฒนามีการบรรจุหีบห่อที่เหมาะสม แล้วก็ให้ดูดีเวลาขนย้ายมันก็สะดวก แล้วก็เรื่องการ แพ็คบรรจุที่เป็นชุดของขวัญในอนาคตนะคะ เราจะทำตรงนั้น ก็ขอฝาก ท่านที่รักสุขภาพ ยังไงก็อย่าลืมน้ำผลหม่อนพร้อมดื่มของแม่อวยพรค่ะ